ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
กราบสวัสดีสาวก PUBG ทุกท่านครับ นี่คือ episode ที่ 12 ในรายการ 10 นาที eSport PUBG ครับ รายการที่จะพาคุณไปฟังข่าวสารแวดวง eSport ของ PUBG ทั้งไทยและต่างประเทศแบบวิบวับฉับไวในเวลาไม่ถึง 10 นาทีครับ ในการแข่งขัน PUBG Thailand Series Road to PUBG Continental Series Zone APAC ครั้งที่ 1 นะฮะ ก็ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 40 เกมครับ เรียกว่า 2 ใน 3 ของทั้งหมดแล้วนะฮะ ทั้ง 16 ทีมครับ ต่างได้ต่อสู้กันมาอย่างดุเดือดนะ ตลอด 10 วันที่ผ่านมาครับ ในส่วนของคะแนนครับ ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ได้เลยนะ นั่นก็คือกลุ่มที่ลุ้นแชมป์ครับ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ลุ้นโควต้าติด 1 ใน 5 ครับ เพื่อที่จะไปแข่งในรายการต่อไปอย่าง PUBG Continental Series นะครับ ส่วนลุ้นต่อมานี่ก็คือลุ้นตกชั้นนะ ซึ่งคะแนนทั้ง 3 กลุ่มครับต้องบอกว่าสูสีกันมากนะ อย่างกลุ่มผู้นำครับ ตอนนี้เริ่มเห็นชัดเลยครับกับ 3 อันดับแรกอย่าง MSC ธีรทร Q Confirm และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ครับก็เป็นทาง MSC ยังนำอยู่ครับด้วยคะแนน 327 คะแนนครับ อันดับ 2 เป็น Q Confirm 314 คะแนน อันดับ 3 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ครับ 296 คะแนนครับ ก็เห็นว่าทั้ง 3 ทีมเนี่ยดูฮะ ต่างกันประมาณ 30 คะแนนเท่านั้นครับ โดยในส่วนของแต้ม kill ครับ เป็นทีม MSC ธีรทรครับ กับ Q Confirm ที่มีคะแนน kill ค่อนข้างเยอะนะ 200 ขึ้นครับ ส่วนบุรีรัมย์ตามมาที่ 198 kill แต่ว่าได้กินไก่เยอะนะฮะ ก็ยังทำให้ลุ้นเกาะกลุ่มหัวตารางไปได้ครับ ซึ่งในกลุ่มด้านบนนี้ฮะนอกเหนือจากสิทธิ์ที่ได้ไปแข่งในรายการต่อไปครับ ยังมีเงินรางวัลด้วยนะฮะที่ 1 ครับได้ 200,000 บาทครับที่ 2 ได้ 100,000 ครับที่ 3 ได้ 90,000 บาทนะฮะโอ้โหอันดับ 1 กับ 3 นี่ต่างกันเป็นแสนเลยนะโดยใน week ที่ 2 ครับเป็นทางทีม Q Confirm ครับที่ทำคะแนนจี้ขึ้นมาค่อนข้างดีนะเก็บแต้มไปได้ค่อนข้างเยอะครับในวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 นะส่วนอันดับต่อมาครับอยู่ในกลุ่มที่ลุ้นไปแข่งในรายการ PUBG Continental Series ครับนั่นก็คืออันดับ 4-5 ครับในโซนนี้ครับมีทีม Golden Cat อยู่อันดับ 4 ครับกับแต้ม 259 แต้มครับนำอันดับ 5 อยู่แค่ 14 แต้มเองนะฮะอย่าง Day Trade Gaming ครับส่วนอันดับรองลงมาเนี่ยต้องบอกว่าตามไม่เยอะนะประมาณ 30 แต้มครับมีอีกหลายทีมเลยฮะไล่มาตั้งแต่ Armory Gaming ครับ MITH Purple Mood Magic Esport และ Tag All Round ครับอีก 5 วัน 20 เกมที่เหลือต้องบอกว่าแต้มของแต่ละทีมครับพร้อมจะพลิกตลอดเลยนะฮะอย่างนี้น่าติดตามมากเลยครับส่วนโซนต่อมาครับเป็นโซนตกชั้นครับอย่างที่ทราบครับซีซั่นนี้จะมีทีมตกชั้นไป 6 ทีมนะก็เป็นทีมที่อยู่ในอันดับตั้งแต่ 11 ถึง 16 นะฮะซึ่งอันดับ 11 ครับเป็น Antarctic Fox ครับมีอยู่ 202 คะแนนครับส่วนอันดับสุดท้ายเป็นส.สมพงษ์ครับ160 คะแนนครับก็ห่างกันประมาณ 40 คะแนนแล้วก็ตามอันดับ 10 โซนพ้นตกชั้นอยู่ประมาณ 50 คะแนนนะฮะถามว่าพอไหมครับก็เหลืออีก 20 แมตช์ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะยังไม่มีทีมที่ ตกชั้น 100% นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าในซีซั่นนี้ครับ ทุกทีมสูสีกันมากครับ รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมไปเชียร์กันได้ครับ เหลือแค่ 5 วันครับ อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ 1 ทุ่มตรงครับ ขอย้ำว่าเราจะเอาอันดับ 1-5 ครับ ไปแข่งต่อในรายการ PUBG Continental Series ครั้งที่ 1 โซน APEC นะฮะ ใครจะเป็นตัวแทนทีมไทยครับ ไปไฟกับเวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และโอซิเนียนะฮะ ก็ต้องมาตามดูกันครับ โดยในการแข่ง PUBG Continental Series ครับ ในครั้งที่1เนี่ยจะมีการแข่งขันทั้งหมด 4 วันครับ นั่นก็คือวันที่ 25 27 เดือนมิถุนายนครับ แล้วก็วันที่ 2 กับ 4 เดือนกรกฎาคมครับ มีทั้งหมด 4 วันนะฮะ โดยอีกหนึ่งไฮไลท์ของรายการนี้ครับ นอกเหนือจากจะได้ดูการแข่งขันมันๆแล้วนะฮะ ผู้ชมครับ สามารถร่วมกิจกรรม Pick M Challenge ได้ครับ ก็จะเป็นกิจกรรมภายในเกม PUBG นะ ซึ่งในช่วงเวลาครับ ก็จะมีไอเทมพิเศษมาให้ซื้อครับ พอซื้อแล้วครับ คุณก็จะได้รับคูปองมาทายผลทีมแชมป์นะฮะ ซึ่งเงินรายได้ของการซื้อไอเทมครับ ก็จะถูกแบ่งให้กับทีมแข่งรวมถึงไปเป็นเงินรางวัลด้วยนะครับ ส่วนคนที่ทายถูกครับ ก็จะมีรางวัลพิเศษครับ เป็น skin สีทองสุดเท่เลยฮะ ตามภาพนี้เลยครับ ใครที่ชื่นชอบ skin ปืนสวยๆนะ รวมถึงอยากสนับสนุนทีมแข่งทุกทีมครับ ก็สามารถติดตามกิจกรรมนี้ได้ครับ Pick M Challenge นะฮะ ส่วนต่อมาครับเราขอกลับมาที่การแข่งขัน PUBG Thailand Series ครับ ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้นะฮะเราก็หวังว่าถ้าผู้ชมได้รู้ข้อมูลครับก็จะทำให้ดูการแข่งขันเนี่ยสนุกมากขึ้นนะในส่วนแรกครับเรื่องของ player ครับเป็น top kill ครับผู้เล่นที่สังหารศัตรูได้เยอะที่สุดครับตอนนี้ผู้นำครับเป็นโยชิมินบุรีที่62 kill ครับแหมในสัปดาห์ที่2วันหลังๆนี้ต้องบอกว่าทีม MSC ครับ kill โหดเหลือเกินครับก็ทำให้เจ้าม่อนโยชิครับกลับมานำได้ครั้งฮะส่วนอันดับ2ครับเป็นเจเยอร์จาก Kill Confirm ครับ61 kill ฮะตามอยู่แค่ kill เดียวครับอันดับ3โนดราครับที่59 kill ครับเท่ากับวันโนติก้าจาก Day Trade Gaming นะส่วนอันดับ5ครับเป็นแจนคูลอฟที่58ครับโอ้โหทั้ง top 5 kill ที่บอกมานี่คะแนน kill ต่างกันไม่ถึง4 kill ครับก็ไม่แน่ไม่นอนครับและที่สำคัญครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับเรามีรางวัลพิเศษโบนัสนะให้กับผู้เล่นที่โชว์ผลงานดีครับซึ่ง top kill ครับก็คือ1ในรางวัลนั้นครับโดยเงินรางวัลครับใครที่จบ top kill หลังการแข่งขันครับก็จะได้รับเงินรางวัลโบนัสพิเศษอีก 20,000 บาทครับก็ยังมีเวลาให้ช่วงชิงกันอยู่นะกับ 20 เกมที่เหลือครับรางวัลที่2ครับเป็นรางวัล Survivor King ครับนั่นก็คือคนที่มีเวลาเฉลี่ยในการอยู่รอดในเกมนานที่สุดนะก็ตอนนี้ครับเป็นของแจนคูลอฟครับเวลาเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 23 นาที 5 วินาทีครับอันดับ2เป็นของโรซิเตต JR ครับ22 นาที 43 วินาทีครับอันดับ3โยชิมินบุรีครับ22 นาที 35 วินาทีครับส่วนอันดับ4ครับเป็นของสวิตครับ 22 นาที 32 วินาทีครับและอันดับ 5 เป็นของ Ilonic ครับ 22 นาที 5 วินาทีครับ ซึ่งในรางวัลนี้ครับ Survivor King ก็จะมีโบนัสให้อีก 10,000 บาทนะฮะ ต้องบอกว่ารางวัลนี้ครับ MSC ธีรทรนี่เต็งจ๋ามาเลยนะฮะ เพราะว่ามีชีวิตรอดอยู่วงท้ายๆตลอดนะครับ รางวัลต่อมาครับเป็นรางวัล MVP หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์ครับ โดยในรายการนี้ครับจะมีการวัดคะแนน โดยการนำเอาคะแนน 2 ส่วนมารวมกันครับ นั่นก็คือแต้ม kill ครับ ทุก 1 แต้ม kill จะเท่ากับ 1 คะแนนครับ อีก 1 คะแนนที่นำมารวมครับ นั่นก็คือผู้เข้าแข่งขันที่สามารถมีชีวิตรอดจนทีมชนะได้กินไก่จะได้รับเพิ่มอีกเกมละ 3 คะแนนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับผู้นำในหมวด MVP ครับก็เป็นโนอาดราจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ ถึงแม้จะ kill น้อยกว่าเนี่ยแต่ว่าสามารถมีชีวิตรอดจนทีมได้กินไก่ถึง 7 เกมครับทำให้แต้มรวมของเขาอยู่ที่ 80 คะแนนครับ อันดับ 2 เป็นโคเน็กซี่ครับ kill ไป 53 อยู่รอดกินไก่ไป 7 ครับ ก็มีคะแนนรวมอยู่ 74 ครับ ส่วนอันดับ 3 เป็นโยชิมินุรีครับ มี 62 kill ครับ บวกกับอีก 3 ครั้งที่มีชีวิตรอดและกินไก่ครับ ก็รวมเป็น 71 คะแนนครับ โอ้โห รางวัลนี้ก็มีโบนัสให้อีก 20,000 บาทนะ จะเห็นว่า kill เยอะก็ไม่แน่เสมอไปครับที่จะเป็น MVP ครับ เพราะต้องมีชีวิตรอดกินไก่ด้วยนะฮะก็โนอาดรายังนำอยู่ครับ แต่ว่านำเพียงแค่ 9 คะแนนครับ ต้องมาดูว่าอีก 20 เกมที่เหลือจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับรายการนี้ครับ ข้อมูลผู้เล่นอื่นๆครับ ก็มี Damage ครับ สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูครับ เจเยอร์นำมาเป็นอันดับ 1 ครับ 12,336 Damage ครับ อันดับ 2 เป็นโอ้โห สายบุกครับ ธนวัฒน์ TH จาก Amory Gaming ครับ 1953 Damage ครับ ก็เจ้าบีครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่เดินหน้าบุกแหลกอย่างเดียวเลยนะ ยิงเยอะสร้างความเสียหายเยอะครับ แต่ว่าแต้ม kill ครับยังอยู่ที่ 46 kill ครับ ก็ยิงเยอะแต่อาจจะ last shot ไม่ได้นะ อันดับ 3 ครับโยชิมินบุรีจาก MSC ธีรทรครับ 1464 Damage ครับ อันดับ 4 ครับ เป็นเจมนะคู่แฝดของเจเยอร์ครับ จาก Q Confirm ครับ 1281 Damage ครับ อันดับ 5 ครับแจนคุลอฟจาก MSC ครับ มีอยู่ 1129 Damage ครับ ข้อมูลต่อมาครับจะเป็นข้อมูลในรูปแบบของทีมนะฮะ ข้อมูลแรกครับจะเป็นคะแนนแยกตามสัปดาห์ครับ ตามภาพเลยฮะอย่างที่เห็นในสัปดาห์ที่ 1 ครับ เป็นทีม MSC ครับที่มาแรงมากครับ คว้าไป 179 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 2 3 4 นี่ก็ตามๆกันมานะฮะ Q Confirm ครับ 144 คะแนนครับ Golden Cat มาเป็นอันดับ 3 นะฮะ 143 คะแนนครับ แล้วก็อันดับ 4 ครับ บุรีรัมย์ที่ 133 คะแนนครับ ส่วนในสัปดาห์ที่ 2 ครับ จะเป็นทีม Q Confirm ครับ ที่โชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีเลยฮะ ก็ทำคะแนนมาเป็นอันดับ 1 ของสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ที่ 170 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 2 ในสัปดาห์ที่ 2 ครับ เป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ 163 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 3 ยังคงเป็น MSC ครับ คะแนน drop ไปหน่อยฮะ จบที่ 148 คะแนนครับ ใน week ที่ 2 ครับ ก็มีอยู่หลายทีมนะที่โชว์ผลงานได้ดีขึ้นกว่าสัปดาห์ที่ 1 ครับ ยกตัวอย่างเช่นทีม Day Trade ครับ ในสัปดาห์ที่ 2 ครับเขาคว้าไป 132 คะแนนครับ ส่วนสัปดาห์ที่ 1 เขาได้แค่ 103 คะแนนนะฮะ เช่นเดียวกับ AG ครับที่ได้เยอะขึ้นประมาณ 24 คะแนนครับ มาจบสัปดาห์ที่ 2 ที่ 125 คะแนนครับ อีกหนึ่งทีมที่ก้าวกระโดดเลยนะฮะ ก็คือทีม Purple Mood ครับ ในสัปดาห์ที่ 1 ครับ ได้ไป 91 คะแนนเท่านั้นนะฮะ ส่วนสัปดาห์ที่ 2 ครับ ได้มาถึง 129 คะแนนครับ กลับกันครับ บางทีมมีผลงานที่ดีมากครับ ในสัปดาห์ที่1นะอย่าง MG ครับ Magic Esport ครับ ที่คว้าไป 128 คะแนนในสัปดาห์ที่ 1 ครับ แต่สัปดาห์ที่ 2 ครับเขาคว้าไปได้เพียงแค่ 91 คะแนนครับก็ต้องบอกว่าหายไปเยอะเลยนะฮะคะแนนสำหรับ MITH ครับ ทั้ง 2 สัปดาห์นี้ผลงานใกล้เคียงกันเลยนะฮะ สัปดาห์ที่ 1 ได้ 110 ครับ สัปดาห์ที่ 2 ได้ 115 ครับ ในสัปดาห์ที่ 2 ครับ ในวันที่ 7 เขาเคยทำไฮไลท์ได้ครับ กินไก่ถึง 3 เกมใน 4 เกมนะ ก็กินเต็มเลยครับ 64 คะแนนครับวันเดียวฮะ แต่ว่าผลงานในวันที่ 9 และ 10 ครับทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับก็ทำให้น่าเสียดายครับที่จะเก็บคะแนนขึ้นมาใกล้ top 3 มากขึ้นนะ ก็ต้องมาดูในสัปดาห์ที่ 3 ครับว่าแต่ละทีมจะงัดฟอร์มมาเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่านี่คือโค้งสุดท้ายแล้วครับ ในส่วนต่อไปครับจะเป็นคะแนนแยกตามแผนที่ครับ มาดูกันว่าแต่ละแผนที่ทีมไหนทำผลงานเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หลังจากที่มีการยกเลิกแผนที่ซันฮอกไปนะคะแนนก็เท่าเดิมครับ เพราะเพิ่งแข่งกันไปแค่ 4 เกมนะฮะ ส่วนอิรังเกลกับมิรามาครับ เราแข่งอิรังเกลกัน 19 เกมครับ มิรามา 17 เกมครับ โดยในแผนที่อิรังเกลครับเป็นทีม MSC ธีรทรครับคว้าไป 179 คะแนนครับสูงสุดเลยนะฮะ อันดับ 2 ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ 165 คะแนนครับ อันดับ 3 เป็น Golden Cat ครับ 158 คะแนนครับ ส่วน AG ครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับในอิรังเกลครับคว้าไป 133 คะแนนครับ มาที่แผนที่มิรามาครับ อันดับ 1 ครับเป็นทีม QC ครับ Q Confirm คว้าไป 139 คะแนนครับ เยอะที่สุดนะฮะ อันดับ 2 ครับเป็นของ Day Trade Gaming ครับ 125 คะแนนครับ ก็เยอะกว่าที่เขาทำบนแผนที่อิรังเกลอีกนะฮะ อันดับ 3 ครับเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ 123 คะแนนครับ ส่วนของ Golden Cat ครับจะเห็นได้ว่าแผนที่มิรามาเนี่ยไม่ใช่แผนที่ที่เขาถนัดเลยครับ เพราะคว้าไปเพียงแค่ 78 คะแนนครับ เช่นเดียวกับ AG ครับที่คว้าคะแนนบนแผนที่มิรามาไปแค่ 79 คะแนนครับ ส่วน MSC ครับถึงแม้รังเกลเขาจะทำคะแนนสูงมากครับ แต่ว่าของมิรามาครับเขาทำได้ 119 คะแนนครับ มาเป็นอันดับ 4 จากทั้งหมดเลยนะฮะก็ใน 5 วันที่เหลือครับ 20 เกมก็จะแข่งกันวันละ 4 เกมนะ แผนที่มิรามา 2 อิรังเกล 2 ครับ ต้องมาดูว่าทีมเหล่านี้ครับจะทำผลงานได้เป็นยังไงกันบ้างนะ ส่วนสุดท้ายครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของคะแนนเฉลี่ยแต่ละเกมครับ อย่างที่บอกครับในรายการนี้ฮะเราเอา 5 ทีมแรกครับไปแข่งต่อในรายการ PCS ครั้งที่ 1 โซนเอเชียแปซิฟิกนะฮะ ถ้าเราย้อนไปดูในซีซั่นที่แล้วครับของ PTS นะฮะทีมอันดับ 5 อย่าง Purple Mood ครับเขาแข่งกัน 50 เกมครับ โดย Purple Mood มีแต้มเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 6.72 ต่อเกมครับส่วนอันดับ 1 เนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับเขามีแต้มเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.44 ครับ ดังนั้นครับ ถ้านำกลับมาเทียบกับการแข่งขัน PTS ในครั้งนี้ครับ แบบ 60 เกมครับ อย่างน้อยๆทีมอันดับ 1-5 ในรายการนี้ครับ ควรจะได้แต้มเฉลี่ยต่อเกมประมาณเดิมนะ นั่นก็คืออันดับ 5 ครับ ควรจะได้ประมาณ 6 แต้มต่อเกมขึ้นไปครับ ซึ่งตอนนี้ครับทีมอันดับ 5 เป็น Day Trade Gaming ครับ แข่งไปแล้ว 40 เกมมีแต้มเฉลี่ยอยู่ที่ 5.8 ครับ น้อยกว่าอันดับ 5 ของซีซั่นที่แล้วนะฮะ ซึ่งอย่างที่เห็นบนหน้าจอครับ เราได้มีการเอาแต้มเฉลี่ยต่อเกมของแต่ละทีมมาให้ดูนะ ก็จะทำให้เห็นเป้าหมายได้ง่ายขึ้นครับสำหรับการแข่งขันในอีก 20 เกมที่เหลือครับ ทีมที่ยังมีโอกาสติด 1 ใน 5 นะ อย่างน้อยๆครับ อย่างที่บอกคือต้องทำแต้มให้ได้ 6 กว่าๆนะต่อเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ranking หรือว่าเรื่องของคะแนน kill นะ ก็ท่องไว้เลยครับ 6 กว่า 6 กว่าครับ <laughs> ถ้ามากกว่า 6 ก็ถือว่าเป็นโบนัสครับ ทีมไหนที่มีคะแนนเฉลี่ยต่อเกมขณะนี้น้อยกว่า 6 ครับ อีก 20 เกมที่เหลือก็อาจจะต้องเล่นให้มากกว่า 6 นะ เพื่อดึงคะแนนตัวเองขึ้นมาให้อยู่ใน safe zone ครับ อย่างทีม AG MITH Purple Mood หรือ MG ครับ แค่ 6 ก็อาจจะไม่พอนะ ใน 20 เกมที่เหลือครับ อาจจะต้องเฉลี่ยประมาณ 7 แต้มต่อเกมครับ ก็ยังไงฝากเชียร์ทุกทีมด้วยนะฮะ ย้ำอีกทีครับเรื่องของวันแข่งขันครับ วันอังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะ เวลา 1 ทุ่มตรงครับ ก็สามารถติดตามได้ครับที่ช่องทางเดิมเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ PUBG Thailand Official ครับ รวมถึงแฟนเพจ PUBG Thailand ครับ มาร่วมกันเชียร์ทีมที่คุณรักครับ ให้คว้าโควต้า 1 ใน 5 ไปแข่งต่อนะ ก่อนจากกันไปครับ เรามีคำถามมาเช่นเคยฮะ และแน่นอนครับคำตอบอยู่ในเนื้อหาของคลิปนี้แล้วนะฮะคำถามครับเกี่ยวกับรางวัลโบนัสพิเศษครับ นั่นก็คือรางวัล MVP หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมนะ เราอยากถามว่าหลังจากจบเกมที่ 40 ครับ ผู้เล่นคนไหนคือผู้เล่นที่มีคะแนนนำในหมวด MVP และมีคะแนนเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ยากเลยนะฮะบอกไปแล้วนะครับ ใครที่ไม่รู้ครับย้อนไปดูได้ฮะ ส่วนใครที่รู้แล้วครับก็สามารถพิมพ์คำตอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์ YouTube นี้เลยนะ ส่วนใครที่ดูบนช่องทางอื่นครับอย่าง Facebook ครับเราย้ำอีกทีนะฮะรบกวนไปตอบที่คอมเมนต์บน YouTube ด้วยนะฮะเพื่อลุ้นรางวัลทุกสัปดาห์ครับส่วนเนื้อหาในสัปดาห์นี้ครับก็หมดลงแล้วนะ สาวก PUBG คนไหนครับที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ช่องของเรานะก็รบกวนกันด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆของเกม PUBG รวมถึงการแข่งขันมากมายรอบโลกเลยนะ ช่วยกันกดไลค์ให้ถึงแสน แล้วเตรียมพบกิจกรรมแจกกันมันๆยาวไปตลอดทั้งปีเลยนะฮะโอเคครับ วันนี้เนื้อหาใน EP 12 ก็จบลงแล้วนะฮะ ผมแบงค์บัสต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ